สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเดวิดสวโนในรายการ Acting Show และวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือคุณจูนปรมาภรณ์ จ่างกมลครับ โอเคคุณจูนเราเข้าสู่คำถามแรกเลยนะ
ค่ะ
พร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะโป๊ะนะโป๊ะอ่ะปึ้งนะปึ้งแล้วก็มีปุ้งด้วยปุ้งโอเคเอิ่มคำถามแรกคือผลงานครับผลงานแรกคืออะไร
อือหือ พร้อมแล้วค่ะ อ่ะมีปึ้งด้วย อ๋อมีปุ้งด้วยโอเค ผลงานแรก
ที่เราได้ตังค์ในมือเลยอะค่าค่าจ้างอ่า
โห ก้อนใหญ่มากใช่โฆษณายาสระผมคลินิก
จริงหรือเปล่า สิบล้าน
บ้าห้าแสนก็หรูแล้ว
โอ้โห ถือว่าไม่ธรรมดานะ
ไม่เพราะว่าอันนั้นเราไม่ได้เป็นตัว main เราเป็น support main ของน้ำฝนกุลณัฐตอนนั้นน้ำฝนนางดังมากอืม
อืมอืมใช่ประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วเนาะ
เออประมาณได้
โอ้โหยี่สิบปีที่แล้วอะฟังดูแบบว่านานมากเลยนะ
จะได้ ใช่ พยายามไป search หามากเลยนะหาไม่เจอแล้วว่าอยากดู ใสๆแบ๊วๆมากเลย
<laughs> นี่ตอนนี้ยังแบ๊วอยู่อืมใช่เอาจริงๆจากใจเลยครับจริงจากใจเลยครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ เออค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคเอ่อตอนนั้นทำโฆษณาแล้วก็มีอะไรอีกฮะหลังจากนั้นที่ตามมาโฆษณากี่ตัวตัวเดียว
มีโฆษณาสี่ตัว cast สี่ตัวได้สี่ตัวเลย
แค่สี่ตัวได้สี่ตัวเลยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ใช่ฟุกมาก ไม่ใช่คือขี้อายมากแต่เห็นแก่เงินเนี่ย <laughs> จริงๆเป็นคนขี้อายมากแต่พูดได้เลยว่าคือเห็นแก่เงินไม่คือก่อนต้องเล่าก่อนว่าก่อนที่จะมาเล่นได้อะมันแบบมันฟุกมากๆเลยก็คือด้วยความเห็นแก่เงินของเราเนี่ยแหละเออเราเราไม่ยอมไปเพราะเรากลัวโดนหลอกไง
เดี๋ยวจริง อืม อือฮึ มันเป็นแรงบันดาลใจนะสิ่งที่ขับเคลื่อนเราใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นแววการ
อืม
การจะหาเงินหรอกจริงๆแล้วจูนเป็นคนแบบชอบเก็บเงินชอบสะสมเงินเออเป็นคนชอบสะสม
อืมอืม อืมฮึ แล้วก็ไปสร้างเป็นบ้านทำด้วยเงินแบงค์สิบแบงค์ยี่สิบอะไรเงี้ยอ๋อไม่ใช่
ไม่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  ไม่ใช่เสร็จแล้วก็มีพี่คนนึงมาแนะแนะบอก
ชอบสะสมไง สะสมนี่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมฮะได้ใช้ป่ะ
ใช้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 เออ
โอเคต่อ <laughs> โทษทีโทษทีไม่ขัดละ
แล้วอะไรอ๋อไม่มีอะไรก็เขาก็ชวนเราไปแค่เอ่อเข้าโมเดลลิ่งตอนนั้นของพี่จิ๋มโมเดลลิ่งเราก็แบบชื่ออะไรจิ๋มโมเดลลิ่งไม่รู้จักกับเราไม่รู้จักนะเราเป็นเด็กเราก็ไม่เข้าชื่อเลยแบบไม่เป็นมงคลเลยจิ๋มโมเดลลิ่ง
อืม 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 ดังมากอืม อืม มันอืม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 
เขาบอกว่าเมิร์ดเมิร์ดซอนยงซอนยาอะไรดังเพราะนี่อ๋อเหรอเออเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเราขี้อายไงทีนี้เอ้ยอย่าหัวเราะดิเดี๋ยวพอฟ้องพี่จิ๋มนะ
โอเคต่อต่อต่ออาจอาจจะอาจจะไม่ได้หัวเราะในสิ่งที่คุณจูนคิดว่าผมหัวเราะก็ได้นะอ่าโอเคโอเค
แล้วเราก็แบบ กำลัง imagine ถึงบางสิ่งใช่ป่ะเออเอออย่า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 มัน
อะไรอะไร something อะ something อืม กำลังไม่กำลังยึดติดอยู่ที่คำคำว่ามงคลอยู่เมื่อกี้อ่าต่อครับต่อ
อ่าก็ทีนี้พี่คนที่เป็นเพื่อนของพี่จิ๋มที่โฆษณาถุงน่องเชอรี่ลอนน่ะก็ชวนไป
อืม
เข้าโมเดลลิ่งไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็ไม่ยอมไปจนแบบตอนนั้นเราขายแบบพวกเครื่องประดับจิวเวลรี่อืมแล้วก็เลยเอาไปเสนอพี่เขาพี่ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดน้องไม่ไปถ่ายรูปอ่ะ
อืม อืมอืม อืม
พี่ก็จะไม่ให้ทุกคนในออฟฟิศอ่ะซื้อของของน้องเลย
อืม
เราก็เลยแบบเฮ้ยยังไงดีวะ เขาไม่ให้ซื้อของเราเลยหรือว่าเราจะไปดีไปปรึกษาเพื่อนก็เลยไปเป็นเพื่อนนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ได้ไป
อืมอืม อืมอืม
cast แล้วก็ได้โฆษณาชิ้นแรกเพราะว่าก้อนแรกมันเยอะมากอ่ะก้อนที่สองมันก็เลยจูงใจไงพอครั้งที่สองเออก็เลยไปประมาณนั้น
อืม อืม อืมเข้าใจเข้าใจ อืม เหมือนกับแครอทกับกระต่ายแครอทกับม้าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมอืมอืมจ้าเข้าใจเปรียบเทียบ
ปลากระป๋องกับแมวอ่ามันมีแรงจูงใจ
เออ หน้ากับการ อ้างอิงนี่ไม่ได้ไม่ได้เข้ากันเลยนะ
พยายามอยู่พยายามอยู่ทีนี้ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยกว่าจะมา
อ่า
เริ่มแสดง
อือ
แสดงเป็นจริงเป็นจังที่เรามีบทบาทเนี่ย หายไปนานไหมฮะ
โหนานมากกว่าจะมาอีกทีก็ปีห้าสี่ค่ะ
คือซึ่งตอนนั้นเราก็อยู่ในวัย ยี่สิบต้นๆไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ก็ประมาณสักสามสิบสี่ย่างสามห้าใช่ย่างสามห้าแล้ว
สามสิบสี่แล้ว โอเคส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับมีคนสงสัยเยอะมากเลยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคือโดยเฉพาะในประเทศไทยเราจะคิดว่าถ้าหากว่ายี่สิบห้าแล้วถือว่าแก่แล้วถือว่าลงลงได้แล้วเตรียมตัวตายได้แล้วนึกออกไหมฮะมีความรู้สึกยังไงกับกับตรงนั้นบ้างครับว่าโอเคมันสามสิบสี่หรือว่าสามสิบห้าแล้วเนี่ยมีความรู้สึกมันมันช้าเกินไปมันสายเกินไปไหมทำใจลำบากยังไง
อืม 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 จุนว่ามันไม่ได้ช้าเกินไปแต่สิ่งที่ช้าคือจุนว่าจุนกล้าแสดงออกช้าเกินไปแต่ว่าพูดถึงมาเข้าตอนนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราพร้อมเต็มที่เรามีทั้งวุฒิภาวะทั้งวัยวุฒิทั้งการตัดสินใจแล้วก็การที่เรากล้าแสดงออกและกล้าจะทำในสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆอืม
อืม อืม นี่ครับต้องโป๊ะ นี่ครับอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับที่มีความใฝ่ฝันหรือว่ามีความสนใจในเรื่องของการแสดงที่อยากจะเริ่มโยนตัวเองโยนวิญญาณเข้าไปในศาสตร์นี้นะครับแล้วก็ลองดูว่าเราจะไปถึงจุดไหนในวงการเนี่ยนะครับไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยตัดพ้อโอกาสหรือว่าสร้างความไม่มั่นใจกับตัวเองเพียงด้วยตัวเลขของอายุมันไม่เกี่ยวเลย
อืม ใช่ จริงๆจุนก็ต้องขอขอบคุณพี่ยงทรงยศ
ครับ
เพราะว่า คือเรื่องแรกที่จุนได้เล่นเนี่ยวัยรุ่นพันล้านเนี่ยตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เล่นแล้วก็ไม่เคยมีความคิดว่าตัวเองจะไป cast หนัง
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าในหัวสมองเนี่ยถ้าบอกว่าให้ไป cast หนัง cast ละครเนี่ยเราไม่ไปเลยเราไม่เอาเลยเพราะเราต่อต้านเพราะเราแบบไม่กล้าไม่กล้าเล่นอ่ะเพราะว่าโฆษณาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบช็อตสั้นๆช็อตสั้นๆปุ๊บปุ๊บได้เงินเยอะๆใช่ไหม
อือฮึ อืมอายอืม อือฮึอือฮึ อืมอืม
เออแต่ว่าพอไปเล่นละครเล่นหนังเราเราไม่เคยผ่านตรงนั้นมาก่อนเราก็อายแต่พอเราเล่นปุ๊บวันรุ่งขึ้นเจ็ดโมงเช้าโทรมาบอกเราได้เราก็อึ้ง
อือฮึ อือฮึ อืม
พอเราเล่นไปแล้วต้องบอกว่าพอเล่นเรื่องแรกปุ๊บก็ตกหลุมรักการแสดงเลยทันทีจริงแล้วก็ตกหลุมรักหนังมากทุกวันนี้ก็แบบโหยหาคืออยากเล่นหนังเพราะว่า
อือหือ เกิดมาเพื่อ
เออเรารู้สึกว่าตอนนี้เราเกิดมาเพื่อสิ่งนั้นคือหมายถึงว่าต่อให้เราจะมีงานน้อยหรือไม่มีงานหรืออะไรก็ตามเรารู้สึกว่าเราก็ยังเป็นคนบันเทิงเออเรารู้สึกว่าเราชอบเราเราเรารักกับตรงเนี้ย
อืม อืม อืมอืม ผมว่ามนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งในในในเรื่องของเอ่อวิถีชีวิตของนักแสดงหรือว่าเอ่อวงการบันเทิงเนี่ยอย่างหนึ่งมันคือเราไม่มีทางรู้เลยว่าใครคนไหนเนี่ยมันจะไปถึงจุดไหนบางคนเนี่ยเกิดเร็วแล้วก็ดับเร็วมาก
อืม อืมใช่ ใช่
บางคนนี่แบบโอเคเกิดปุ๊บแล้วก็อยู่ยาวเลยก็มีบางคนเนี่ยอยากจะเข้าไม่คือมีมีมีเอ่อพรสวรรค์มีความสามารถแต่ไม่รู้จะเข้ายังไงบางคนไม่มีเลยก็ต้องยอมรับแต่ว่ามีคน
ใช่ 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 ใช่
คอยผลักดันมีคนคอยช่วยมันเกิดขึ้นเยอะมากแล้วบางคนเนี่ยอาจจะมาช้ากว่ามาตรฐานทั่วไปแต่ว่าพอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาค้นพบตัวเองเขาเล่นได้มาตรฐานที่อาจจะสูงกว่ามาตรฐานทั่วไปด้วยซ้ำแล้วก็ได้อยู่ยาว
ใช่ อืม ใช่ อืม
มันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากเลยเอ่อในช่วงต่อไป
ใช่ เหมือนพี่เป็นต้น
แหมทำไมมาโยงเข้าถึงเราเฉยเลยอะฮะ
เอาชมกันเองไงไม่พูดตามตรงว่าจริงๆไม่อยากจะคุยด้วยเลยเพราะเกลียดมากดูจากละครนะแต่พอแบบอ่าก็ได้คุยสักหน่อยอืม
อืม จ้ะ อืมจ้ะขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วที่สายลดตัวมาคุยกับผมครับคุณจูนครับน่ารักมากในช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงที่เราหลายคนรอคอยเลยนะครับเป็นช่วงที่เราเรียกว่าบทบาทสมมุติซึ่งเราจะเอานำเอาบท
อืม อืม
ที่เขาเขียนมาแล้วเราก็มาเล่นกันสดๆให้คุณผู้ชมก็ได้ดูกัน
อือฮึ อือฮึ โอ้
เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประสบการณ์ที่คุณจูนมีนั้นจะนำอะไรที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ ให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายนะเงินอยู่ที่ไหน
โอ้ย เสียเวลาอยู่ได้แกจะทำอะไรก็รีบๆทำไป
ใจร้ายเนาะไม่คิดถึงคนที่บ้านเลยถ้าเขาขาดเสาหลักอย่างเธอเขาจะเป็นยังไงบ้าง อ๋อ หรือว่าต้องฆ่าเขาตายก่อนทีละคน
นี่ แกคิดว่าแกจะรอดเหรอ ตำรวจกำลังตามล่าตัวแกอยู่ แล้วเนี่ยคนที่บ้านแกแกห่วงบ้างไหม ป่านที่เขาคงไม่มีความสุขกันนะ
นี่
โอ๊ย
อย่ามาจิตวิทยากับฉันนะ บอกมาว่าเงินอยู่ที่ไหนหรือว่าจะให้ยิงสมองแกเละเทะแล้วให้หมากินเนี่ย
<laughs> กลัวจังเลยเฮ้ยกลัวกลัวเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว อะไรนี่แกจะเอาเงินจริงๆเหรอ โอ้ยตายคงจะได้แหละนะแบบเนี้ย ขำอะไร ขำอะไรแกมีเท่าไหร่ตอนนี้เอามาให้ฉันก่อนดีกว่าฉันว่า
ฉันฉันขำเธออยู่อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะฉันมีแค่นี้เอาไปแล้วกัน อ่ะอ่ะไปกูยอมแพ้แล้ว
ทุย จน
จะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย เงินอยู่ที่ไหน
แกจะเสียเวลาทำไมแกจะทำอะไรก็รีบๆทำสิ
ใจร้ายจริงๆนะ ไม่คิดถึงคนในครอบครัวเลย ถ้าเอาเสาหลักอย่างแกเป็นไรเขาจะทำยังไง หรือว่าจะรอให้เขาตายกันทีละคน
นี่แกยังไม่รู้ตัวใช่ไหม ว่าตำรวจเขาตามล่าแกอยู่อะ พ่อแม่แก แม่แกเมียแกลูกแก ตอนนี้ตำรวจคุมตัวหมดแล้วล้อมบ้านแกหมดแล้วยังไงแกไม่รอด
นี่ นี่ อย่ามาจิตวิทยากับฉันนะ ฉันถามเงินอยู่ที่ไหน หรือว่าจะให้ระเบิดสมองแกให้หมากิน
กลัวจังเลยแกคิดว่าฉันกลัวแกเหรอ ฮะ ยิงสิ
ไม่กลัวเดี๋ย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 วนี่ดูนี่ กลัวยัง ฮะ นี่ดู
แกไปทำเขาทำไมเขาไม่เกี่ยวอะ
เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่สำคัญทำเพื่อความสะใจ
เลวแกมันเลว
คำถามสุดท้าย
แกมันไม่ใช่คนอะ
เงินอยู่ที่ไหน
ฉันไม่บอกแกจะทำอะไรก็รีบๆทำซะเพราะถ้าฉันรอดไปได้ จะต้องเป็นฝันร้ายของแกแน่ๆ
งั้นคงไม่ต้องเสียเวลาอีกแล้ว รอตรงนี้นะ ไปเอาปืนก่อน คุณผู้ชมครับในช่วงของบทบาทสมมุติก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องมานั่งวิเคราะห์กันว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงทำไมถึงเล่นเวนั้น
อืม เล่นเวนั้นก็ต้องเพราะคุณเลยค่ะคุณส่งมาเวไหนดิฉันก็ตอบกลับไปเวนั้นเพราะว่าจริงๆตอนที่อ่านบทมาเนี่ยจูนไม่ได้
อีกแล้วเหรอ ตายแล้ว
plan ว่าจูนจะเล่นแบบไหนเพราะว่ามันไม่สามารถ
อ่าฮะ อืม
plan ได้เพราะว่าเราจะต้องมาเล่นกับคู่แสดงของเราอีกคนนึงใช่ไหมอาจจะไม่ใช่พี่อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ซึ่งแต่ละคนก็เล่นไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันมันมัน
อ่าฮะ อืม อืมถูก
plan ไม่ได้อยู่แล้วอืม
ครับ ตอนที่จูนบอกว่า plan เล่นเนี่ยมันจะมีปัญหาที่นักแสดงหลายคนนะก็จะมีกันโดยเฉพาะนักแสดงที่เริ่มต้นใหม่ๆหรือนักแสดงมือสมัครเล่นเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าโอเคในการทำการบ้านซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องทำถูกวิธีแล้วต้องทำการบ้านจากบ้านในการอ่านบทวิเคราะห์บท
อืม
ปัญหาหรือว่าอันตรายที่เขาเจอเนี่ยคือเวลาที่เขาเริ่ม plan ในการเล่นหรือว่าวางแผนในการเล่นก่อนที่เข้าฉาก
อืม
พอเขาคิดว่าโอเคพอถึงประโยคนี้เขาจะเล่นแบบนี้พอถึงประโยคนี้เขาจะเล่นแบบนี้เอาเป็นแบบนี้เน้นคำนี้แต่ถ้าเอาพอมาเจอคนจริงๆหรือว่า
อืม
คู่ขาของเราที่ต้องมาเล่นด้วยกันเนี่ยเขาส่งมาอีกทางหนึ่งอ่ะ
ใช่
ซึ่งมันสวนทางกับสิ่งที่เราคิดว่าจะเล่นเนี่ยมันจะมีปัญหาเดี๋ยวฉากนี้มันจะไม่สามารถดำเนินต่อไปหรือว่าเคลื่อนตัวไปได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราจำบท
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็เราพอที่จะคิดเอาไว้เผื่อว่าโอเคเราจะเล่นประมาณนี้นะแนวนี้นะแต่คือเราก็ต้องมีความหัวไวมากพอที่เวลาที่อีกคนนึงก็ส่งมาเนี่ยส่งมาแบบไหนแล้วเราจะตอบรับกับเขายังไง
อืม ใช่ ซึ่งเมื่อกี้นี่ก็งงเหมือนกันนะเพราะว่าที่คาดคิดไว้อะบทมันออกมาเราเท่าที่อ่านก็คือมันเป็นแบบแนวแบบ
อืม
bad bad ใช่ไหมเพราะว่าพี่ปกติพี่ก็เล่นมาแบบแนว
ใช่ใช่ถูก
bad bad แล้วจูนก็ติดมาก
จ้ะ
ซึ่งแบบตอนเจอหน้าพี่ครั้งแรกก็ไม่อยากจะคุยด้วยเลยด้วยซ้ำ
อืม ใช่เพราะว่าเกลียดมาก
ใช่เกลียดอีปีเตอร์มาก
อืมคือเราเลวมาก
แล้วพอมันดูบทปุ๊บบทมันไปในแนวปีเตอร์อย่างนั้นเลยอะไอเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นใครดี
อ่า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 
เป็นคุณเป็นคุณพลอยดีหรือหรือว่าเป็นอีบัวดี
อ่าฮะอ่าฮะ อืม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 
<laughs> ประมาณอย่างนั้นเลย แต่ว่าปรากฏพอมาเล่นอ้าวกลายเป็น comedy ซะนี่
อืม
อ้าวบทแบบนี้เล่นเป็น comedy ได้ด้วยเหรอ
คือตอนก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเพื่อทำความปรับความเข้าใจเล็กน้อยก่อนที่เราจะมาถึง
อ่าฮะ
take สุดท้ายที่โปรดิวเซอร์จะสั่งเอามายำมาซอยให้แบบว่าเป็น
อืม อืม
take สุดท้ายเนี่ยเราเล่นมาหลายแนวนะฮะเราเล่นเป็น comedy เราเล่นเป็น comedy โดยที่แบบอ่ะ
อืม
ไม่เป็นกระเทยมั่งมีความเป็นกระเทยมั่งเอ่อ เล่นเอาแบบ comedy ช่วงสุดท้ายมั่งเป็นดราม่ามาตลอด
อืม
หรือว่าดราม่าทั้งทั้งทั้งตอนเลย
ใช่ ทางตอนตอนเลย
คือเราก็เราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าประเด็นคือตอนที่เรามาเล่นกันเนี่ยอย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียสกับสิ่งที่เราทำมากนะฮะสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเวลาที่ต่อบทกันหรือว่าเราเล่นฉากด้วยกันเนี่ย
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่า experimental มันเป็นการลองลองผิดลองถูก เพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้นึกออกไหมฮะ
ใช่ แต่มันสนุกมากเลยนะ
อืม
คือเลยแบบนี่เป็นการเรียนรู้ใหม่ของจูนเลยนะว่าเฮ้ยคือบทแบบนี้อ่ะคือไม่คาดคิดคือเข้าใจว่ามันเป็นดีไซน์การเล่นได้หลายสไตล์
จริงป่ะ อืม มันไปได้แค่ แนวเดียวทางเดียว
เอออาจจะเป็นแนวเดียวแต่ว่าอาจจะแบบอ่ะแรงกว่านี้หน่อยหรือว่าต่ำกว่านี้หน่อยอารมณ์น้อยกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่า
อืม อืม แต่ว่าเป็นพลิกเป็นอีกแบบหนึ่งมันไม่ได้อ่า
เออไม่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 คิดแล้วก็
ซึ่งจริง ๆ มันทำได้
ใช่แล้วมันกลายเป็น comedy เออ
นี่แหละครับ ศาสตร์ของของการแสดงเสน่ห์ของการแสดงที่มันสุดยอด
ใช่ สุดยอด
ใจรักมากเลย
เออ
ดีใจเนี่ยที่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 น้องจูนเนี่ยได้เห็นว่ามัน มันเพราะว่าตอนแรก ๆ ที่ผมได้เรียนการแสดงเนี่ยเวลาผมดูบทปุ๊บเนี่ยผมจะมีความเข้าใจอย่างเงี้ยมันไปได้แค่ทางเดียว
อืม อืม
แนวเดียว ซึ่งโดยโดยหลักการของมันแล้วเนี่ยถ้าหากผู้กำกับหรือว่าคนเขียนบทมาเนี่ยเขาจะกำกับเขาจะบอกมาว่าระบุมาว่ามันต้องเล่นเป็นแนวนี้ way นี้เท่านั้นนะ มันถึงจะไปต่อได้
ใช่
แต่ถ้าหากว่าเรา
ใช่
ไม่เอาองค์ประกอบเหล่านั้นเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยแล้วเราคิดคิดว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะเล่นเป็นแบบเนี้ยเราสามารถเล่นโดดอ่อกมาได้
ใช
แล้วมันอยู่ที่ว่าคนอีกคนนึงจะตอบไปตอบรับตอบกลับมายังไง เนี่ยมัน
ใช่เพราะผู้กำกับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบให้เราดีไซน์การเล่นเองแล้วก็นำเสนอหรือว่าบางคนก็ชอบบอกว่าเออเขาจะเอา
อืม อืม อืมอืม
way นี้เลยเราต้องเล่นแบบนี้เลยมันก็ขึ้นอยู่มันสรุปแล้วมันคือมันมันเราไม่สามารถ
อืมอืม
plan ได้อะเราจะต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าทุกๆเรื่องค่ะ
อืม จูนครับ ขอบคุณมากเลยครับที่มาแจมกับเราวันนี้ครับ
โอ้โหขอบพระคุณด้วยค่ะ
ยินดีเป็นอย่างสูงหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันสักวันหนึ่งในอนาคต
<laughs> ค่ะยินดีค่ะ
ยินดีเลยเหรอคะ คุณผู้ชมครับเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะครับ พบกับผมเดวิดอัศวนนท์ได้ใหม่ในรายการ Acting Show ครั้งต่อไปครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ